แดงไล่แดง
ไปชมต่อกันยกที่ 4 ค่ะ มวยคู่แรกนำรายการศึกมวยมันวันศุกร์
มันไล่แขนอยู่นะ
ฝ่ายแดงก็เพชรนิวัฒน์ เจี๊ยบรามอินทราฝ่ายน้ำเงินจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองค่ะ
2 ต่อ 2 ต่อ
มาฟังราคาจากอาจารย์กอประไทยราชไปด้วยนะคะ นั่งใกล้ๆกันค่ะ
ไล่แขนได้อยู่นะ2 ต่อ 3 2 ต่อ 7 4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  ต่อ 2 ต่อ 2 ต่อ 2 ต่อที่ แดงต่อยแดงต่อยคอไอ้น้ำมันเริ่มยุบนะ แดงไล่แดง2 ต่อ 3 รอง 2 ต่อ 3 รองไอ้แดงไล่แขนได้น้ำเงินทำอะไรไม่ได้5 2 ต่อ 5 2 ต่อน้ำเงินทำอะไรไม่ได้แล้ว3 ต่อ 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 3 ต่อเริ่มหล่อแล้ว3 ต่อ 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 3 ต่ออาวุธไอ้แดงมันเยอะกว่านะ3 ต่อ แดงต่อยขาน้ำมันโยนเข่า3 ต่อ 4 รองแดงไล่แขนได้น้ำมันทำอะไรไม่ได้ดูหน้าต่อ4 ต่อ 4 ต่อ 4 ต่อตัวบอลช่วยแดงแล้ว5 ต่อ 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 5 ต่อแดง5 1แดง5 1แดง5 1เดี๋ยวใส่ขาไปทีหนึ่ง แดงนะ4 ต่อ 5 รอง4 ต่อ 5 รองต่างคนต่างยุบนะ แดงไล่แดง แดงไล่แดง3 ต่อ 4 รอง 3 ต่อ 4 รอง แดงนะ5 2 3 รอง5 2 3 รอง5 2แดงต่อยขามันโยนเข่า5 2 3 รองแดงต่อยขวาเต็มแข้งเลย3 ต่อ 3 ต่อแดงถีบขวา4 ต่อ 4 ต่อน้ำมันโยนเข่าไอ้แดงไล่แขนไม่ได้ไอ้แดงขวางหน้า5 ต่อหน้าต่อ4 ต่อ 5 รองดูหน้าต่อแดงขวางหน้าตัวบอลคอยช่วยด้วย5 ต่อ 5 ต่อ 5 ต่อ 4 ต่อ 5 รองราคาไม่ไป4 ต่อ 5 รอง4 ต่อ 5 รองไอ้แดงมันถอยน้ำเงินเดิน4 ต่อ 5 รองไอ้แดงเตะซ้ายเต็มแข้งเลย4 ต่อ 5 รอง4 ต่อ 5 รอง4 ต่อ 5 รองน้ำเงินถอยหมัดไอ้แดงไล่แขนไม่ได้น้ำเงินทำอะไรไม่ได้5 ต่อ 5 ต่อตัวบอลช่วยแดง5 ต่อ 5 ต่อ ตัวบอลเอาแดงนะ4 ต่อ 5 รอง4 ต่อ 5 รอง แดงนะ3 ต่อ 4 รองขวาแข้งขวาน้ำเงินต่อยหมัด แดงนะ3 ต่อ 4 รอง ไอ้แดงมันไล่แขนได้น้ำเงินทำอะไรไม่ได้กรรมการช่วยด้วย5 ต่อ 5 ต่อ 5 ต่อ ราคาไม่ไปนะไอ้แดงมันถอยนะ3 ต่อ 4 รองไอ้แดงเตะซ้ายเต็มแข้งเลยดูหน้าต่อ4 ต่อ 5 รองไอ้น้ำมันพยายามตีกรรมการคอยช่วยแดงไว้5 ต่อ 5 ต่อ 5 ต่อ 5 ต่อตัวบนแม่งชอบแดงว่ะ5 ต่อ 5 ต่อ 5 ต่อ4 ต่อ 5 รอง4 ต่อ 5 รอง4 ต่อ 5 รองน้ำมันเตะซ้ายวืด5 ต่อ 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 5 ต่อไอ้แดงถีบขวาน้ำเงินทำอะไรไม่ได้ ไอ้แดงมันไล่แขนได้หมดกรรมการคอยช่วยแดงด้วย6 ต่อ 6 ต่อ 8 ต่อ 8 ต่อ 8 ต่อ 10 รอง8ต่อ10รอง8ต่อ10รองตัวบนชอบแดงมากมาก8ต่อ10รอง8ต่อแดงไต่ขวาน้ำเงินต่อยหมัดหมดยกหมดยกหมดยก
หมดยกที่ 4 ค่ะ
ตัดสินก็ได้ 10ต่อแดง10 ต่อแดง10ต่อ
ไปต่อกันยกสุดท้ายนะคะมวยคู่แรกนำรายการศึกมวยมันวันศุกร์ค่ะ
แดงมาก ตัวบนมันชอบแดงมากๆชอบแดง
ฝ่ายแดงก็เพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทราฝ่ายน้ำเงินนุ้ย
ตัวบนชอบแดงมากๆชอบแดง ตัวบนคอยประคองแดงตลอด
จอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองค่ะ
สายตาได้แต่ตัวบนนี่มองแดงตลอด20ต่อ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 ไม่มีอะไรไม่ต้องตกใจ20 25รอง20ต่อ25รอง20ต่อ25รอง น้ำเงินเดินทำอะไรไม่ได้นะแดงตั้งรับอยู่ น้ำเงินฟันศอกไปทีนึง ทำอะไรไม่ได้นะตัวบนมันคอยช่วยอยู่ ตีไม่ได้ตีไม่ได้ตัวบนคอยแยกอยู่5ต่อ20รอง10ต่อ15รองแดงมันหนีเยอะไปนะ แดงไล่แดง10ต่อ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  มันเชียร์อย่างเดียวนะเชียร์ไม่เล่นนะ10ต่อ10ต่อ10ต่อ มันเชียร์แต่มันไม่เล่นในเวทีอ่ะ ไอ้น้ำเงินเดินนะแดงหนีอย่างเดียวนะ แดงมันคอยการอาวุธอ่ะแต่แดงน้ำเงินทำอะไรไม่ได้กรรมการชอบแดงน้ำเงินโหนเชือกเนี่ย เยียบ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  เชียร์อย่างเดียวอ่ะชอบของแพงก็ต่อไปอ่ะเชียร์อย่างเดียวเชียร์ไม่เล่นอ่ะ20 31อ่ะแดงใส่ขวาแข้งเลยแทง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 ไปแดงมันคอยอยู่เลยแทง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  แดงนะประมาณ31อ่ะร้อง40รอง ร้อง40รองร้อง30รองร้อง30รองชูสวนได้ปะวะแดงละ20 30รอง20 30รอง 30รองร้อง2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 0รอง ตัวบนมันคอยแยกตลอดอ่ะ10ต่อ15รอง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  เงินเดินแดงตั้งรับนะ10ต่อ10ต่อชูสวนไปเลยว่าไอ้น้ำมันมันเดินทำด้วยนะ10ต่อ10ต่อแดงไต่ขวาไล่แขนลงไปน้ำมันทำอะไรไม่ได้ ตัวบนมันคอยช่วยตลอด10 21แดง21ไม่ต้องตกใจเชียร์อย่างเดียวเชียร์อย่างเดียว ลอง20รอง ลอง20รอง แต่น้ำมันก็ขยันเลยนะแต่ไม่รู้กรรมการจะให้หรือเปล่านะ อยู่แดงนะ8ต่อ10รอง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 ชูสวนไปเลยวะ8ต่อ10รองไอ้น้ำเงินไม่เข้าแล้วนะ แดงละ8ต่อ เวทีนี้ชอบให้มวยเดินยก5นะไม่รู้ให้หรือเปล่านะ แต่ว่าหน้าเสืออยู่แดงหมดทั้งเวทีเลย8ต่อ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 
เพชรเจี๊ยบรามอินทรานะคะ
6ต่อ 8 รอง6ต่อ8รอง6ต่อ8รอง6ต่อ8รอง6ต่อ6ต่อผมอยากให้ชูสวนชิบหายเลยได้เยอะเลย ต่อ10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  ต่อ
ต่างคนต่างไม่เข้านะคะหมดยกสุดท้ายค่ะ
ยกกันยกกันยกกันยกแดง11 แดง11
ฝ่ายแดงก็นำอยู่10ช่วงตัวนะคะ
แย่งให้เสมอว่าชนะไม่ได้หรอก แย่งกันต่อ11แดง11แดง11เสมอยังน่าเกลียดเลย10ต่อ10ต่อแดง11แดง11แดง11แดง 11เล่นคนเนี่ย
กรรมการก็เดินเก็บใบคะแนนค่ะ
เล่นแดงกันใหญ่เลยนะ10ต่อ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 
เก็บใบที่3 ค่ะ
แดง10 ต่อ10ต่อ เรียบร้อยแดงชนะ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 
ก็ชูมือให้กับฝ่ายแดงนะคะ
แดงชนะแดงชนะ
เจ้าเพชรนิวัฒน์ก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนจอมโหดนะคะก็ประมาณนี้นะคะมวยคู่แรกของวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
บอกให้เล่นเล่นไปบอกให้เล่นเล่นไป เพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทราชนะ